ก่อนจะบินวนนะครับ เราต้องไปที่สามขีดตรงนี้นะครับ ก่อนจะบินวนไปที่สามขีดมุมขวาบนเลย แล้วก็บรรทัดที่สามนะครับ นี่ มันจะเขียนว่า surrounding surrounding นะครับ ให้เราตั้ง อันนี้คือว่าระยะของรัศมีที่มันบินวนนะครับ ผมตั้งไว้สิบเมตร หรือจะให้ห้าเมตร มันสูงสุดได้ห้าสิบเมตรเลยนะครับ มันจะตีหมุนวงเป็นวงกว้างแบบว่าเราจะถ่ายเออวัดหรืออะไรนะครับ ให้มันบินวนนะครับ แล้วก็กด save นะครับผม นี่นี่นี่ห้าเมตร แต่ผมตั้งลองตั้งห้าเมตรดูนะครับ กด save ปุ๊บ นี่รอนะครับ แล้วก็กดกากบาทตรงนี้ปุ๊บ นี่ในแอปเจียจุนนะครับผม ในแอปเจียจุนปุ๊บ พอเราขึ้นบินไป ดูดูให้มันพ้นแนวต้นไม้นะครับ นี่คือผมปล่อยบินนิ่งๆไว้นะครับ แล้วก็ไปที่กล่องแบบตรงนี้นะครับ ขวามือบนขวามือเห็นไหม
อืม
อ่ากดเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ ที่เขียนว่า Crickle Flight นะครับผม นี่ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ
环绕飞行中。
นี่มันจะตั้งลำนะครับ นี่มันจะตั้งลำ แล้วก็มันจะหันหัวปุ๊บตามตำแหน่งรีโมทของเรานะครับ แล้วก็มันจะหยุดนิ่งนะครับ ลูกค้าอาจจะเจอปัญหานี้มันจะหยุดนิ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันรอให้เราออกคำสั่งนะครับ ว่าให้เราหมุนไปให้มันหมุนไปฝั่งไหน แต่ว่ามันจะสลับข้างกันนะครับ ถ้าเราจะให้มันหมุนขวานะครับ ขวามันนะครับ เราต้องหันซ้ายนะครับ หันซ้ายนี่ดูดูกระดุนนะครับเดี๋ยวผมจะโยกโยกซ้ายค้างไว้ นี่
นี่นี่ในหน้าจอหน้าจอเริ่มหมุนแล้ว
อ่า หน้าจอเริ่มหมุนแล้วนะครับ มันจะหมุนซ้ายมันไหมครับ อ๋อถ้าเราโยกกันโยกซ้ายนะครับ มันจะหมุนขวามัน ถูกต้องไหม มันขวามัน
ขวามัน
เออถูกต้อง มันจะสลับกันนะครับ ถ้าเราจะให้หมุนซ้ายหรือให้ช้าลงนะครับ เราก็ต้องสวนทางกับมันนะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมผลักไปซ้ายนะครับ ถ้าจะช้าลงผมก็ผลักไปขวา อ่า ช้าลงแล้วนะครับ นี่ช้าลงแล้ว ผลักไปขวาอีก อ่า มันก็จะช้าลงอีกนะครับ หรือถ้าให้มันหยุดนิ่งหรือเปลี่ยนทิศทางนะครับเหมือนตอนนี้มันหมุนขวานะครับ เราอยากให้มันหมุนซ้ายนะครับ เราก็แตะคันโยกไปขวาค้างแบบนี้นะครับ นี่ดูนะครับ อ่า
อ่าหมุนกลับแล้วนะคะ ในกล้องโดนตัวโมนุนหมุนกลับ
นี่มันหมุน มันหมุนกลับแล้วนะครับ นี่นะครับพอเราสัญญาณรบกวนเยอะ ถ้าให้มันช้าลงหน่อยนะครับ เราตอนนี้มันหมุนขวาใช่ไหม เราก็จะเตะคันโยกทางซ้ายนะครับ เตะทางซ้ายหนึ่งครั้ง อ่า หนึ่งครั้งช้าลงแล้วนะครับ เตะอีกหนึ่งครั้ง อ่า ช้าลงอีกแล้วนะครับ นี่ถ้าให้มันหยุดนะครับต้องเตะ ต้องเตะค้างอีกนิดนึง มันก็จะหยุดกับที่ อ่ารอคำสั่ง หรือถ้าจะออกจากโหมดนะครับ ออกจากโหมดมีกากบาทตรงนี้นะครับ ออกจากโหมดกดกากบาท
G P S 模式。
ปุ๊บ มันจะพูดว่า จี พี เอส โหมดชื่อ แค่นี้เองครับผม ขอบคุณครับ